โอเคครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่องของการแปลง impedance นะครับ ว่าในกระบวนการหรือขั้นตอนของการแปลง impedance เนี่ยมี อะไรบ้าง มีวิธีการยังไงนะครับ ในการแปลงค่า impedance ในวงจรความถี่สูงเนี่ยนะครับ เป็นปัญหาที่สำคัญแล้วก็ พบบ่อยนะครับสำหรับใน วิศวกรออกแบบ ด้านความถี่นะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้จะเป็นการหาค่า impedance นะครับ โดย วิธีการ ที่ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยแผนภาพสมิธ นะครับ มีขั้นตอนดังนี้นะฮะ โดยจากลักษณะทั่วไปของการต่อโหลด impedance นะครับ นักศึกษานึกภาพออกนะ ลักษณะของการต่อโหลด impedance แซด แอล เข้ากับสายส่งนะครับ ต่อโหลด impedance แซด แอล เข้ากับสายส่งที่มี impedance คุณลักษณะ แซด โอ ความยาวของสายเนี่ยคือความยาว D นะครับ มีอยู่หกขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือการ normalize นะครับ การ normalize load นะครับ impedance แซด แอล ด้วยค่า impedance คุณลักษณะ แซด โอ เพื่อให้ได้ แซด แอล ตัวเล็กเนี่ยนะครับ ซึ่งวิธีการ normalize คืออะไร วิธีการ normalize ก็คืออย่างเช่นเรามี แซด แอล อยู่นะครับ เรามี แซด แอล อยู่ นะครับ เรา normalize ด้วย แซด โอ ค่าที่ได้ก็คือ แซด แอล ตัวเล็ก นะครับ อันนี้คือค่า normalize จากนั้นพอเราได้ค่า normalize เสร็จแล้ว เราก็จะเอาไป plot นะครับ ค่า แซด แอล ลงในแผนภาพสมิธ นะครับ ลงในแผนภาพสมิธ จากนั้นเราก็หาค่าสัมประสิทธิ์การสะท้อนกลับ นะครับ คุณสมบัติ โทษทีการหาค่าสัมประสิทธิ์การสะท้อนนะครับ หรือทอศูนย์บนแผนภาพสมิธ ซึ่งเราสามารถหาได้ทั้งขนาดแล้วก็มุมเฟส นะ จากนั้นนะครับ พอเราหาค่าได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการหมุนทอศูนย์เนี่ย นะครับ ไปสองเท่าของความยาวทางไฟฟ้า นะครับ ไปสองเท่าของความยาวทางไฟฟ้าหรือเบต้าดี นะครับ เพื่อที่เราจะได้ค่าทออินดี นะครับ เมื่อกี้เราเป็นทอศูนย์ใช่ไหมทอศูนย์ทอศูนย์อย่างนี้ทอโออย่างนี้ นี่คือทอโอ นะครับ พอเราหมุนไปเท่ากับสองเท่าของความยาวทางไฟฟ้าหรือเบต้าดีเนี่ย เพื่อที่จะได้ค่าทออินดีบันทึกค่า normalize นะครับ บันทึกค่า normalize input impedance หรือ Z in ที่ตำแหน่ง D ก็คือพอเราหมุนไปสองเท่าปั๊บเราก็อ่านค่าเลย พออ่านค่าเสร็จปั๊บจากนั้นเราก็ทำการ เปลี่ยนค่า Z in เป็น impedance ปกติ นะครับ หรือเราเรียกว่ากระบวนการที่เรียกว่าเป็น denormalize นะครับ denormalize ก็คือคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วย Z O ก็คือคูณด้วย ห้าสิบ ของ Z in ตัวเล็กเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ค่า Z input impedance นะครับอ่าอันนี้เป็นวิธีการแปลง impedance นะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูนะฮะในตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับ ในการคำนวณหาสายส่ง input impedance ด้วยแผนภาพสมิธเราจะเริ่มต้นจากตัวอย่างเนี้ยนะครับสามที่สองเนี่ยให้ใช้กระบวนการ หก ขั้นตอน แบบเมื่อกี้นะครับ โดยที่ Z O เนี่ยมี impedance ห้าสิบ Z L มีค่าเท่ากับ สามสิบ บวก J หกสิบ นะครับ สายส่งเนี่ยความยาวสองเซนติเมตรนะครับ ให้หาว่า Z input เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะโอเคหกขั้นตอนที่ว่านี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง ทำการ normalize input impedance นะครับ ก็คือ Z L เท่ากับ สามสิบ บวก J หกสิบ หารด้วย ห้าสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหก บวก J หนึ่งจุดสอง เราก็เอาอะไรครับ เราก็เอาค่า Z L ศูนย์จุดหก บวก J หนึ่งจุดสอง ศูนย์จุดหก คือเส้นนี้นะครับ ศูนย์จุดหก คือเส้นนี้เล็กๆเนี่ยนะครับ จุดเล็กๆเนี่ยหารกับ ศูนย์จุดหก J หนึ่งจุดสอง คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้คือ J หนึ่งจุดสอง นะฮะ หนึ่งจุดสอง เพราะนั้นจุดนี้คืออะไรครับ จุดนี้คือ ศูนย์จุดหก บวก J หนึ่งจุดสอง พอดลงไปในสมการนะครับ ตามขั้นตอนที่สองเนี่ยพอดลงในสมการในแผนภาพสมิธจากนั้นลากเส้นตรงจากจุดเริ่มต้นนี่ครับลากเส้นตรงจากจุดนี้นะครับลากเส้นตรงจากจุดนี้ขึ้นมานะครับ ผ่านผ่านจุดของอะไรครับ Z L ไปเลยนะครับ ผ่านตรงฟลุดไปเลย โอเคไหมครับนะฮะลากจากจุดศูนย์นะครับ จากจุดศูนย์จากจุดศูนย์นะครับ จุดศูนย์กลางเนี่ยนะครับ จากจุดศูนย์เนี่ยผ่านอะไรครับ Z L แล้วก็ตรงขึ้นไปเลยนะครับ หลังจากนั้นใช้วงกลมนอกสุดของแผนภาพสมิธนะครับ ใช้เส้นวงกลมนอกสุดของแผนภาพสมิธโดยใช้จุดเริ่มต้นที่เกิดจากเส้นสัมประสิทธิ์การสะท้อนทศูนย์เท่ากับหนึ่งหลังจากนั้นหมุนเวกเตอร์นะครับโทษทีหมุนเวกเตอร์ไปสองเท่าของความยาวทางไฟฟ้า เช่นสองเบต้า D เท่ากับอะไรครับ เท่ากับสองคูณเก้าสิบหกก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสององศานะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสององศา เราก็จะได้ เราก็จะได้เส้นสัมประสิทธิ์การสะท้อนที่ input ท in นะครับ ที่ input tau in นะ ที่ input tau in ที่ input tau in เนี่ยนะครับ นี่เราหมุนมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง องศา จากจุดนี้มาจุดนี้เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเราจะสังเกตเห็นว่า เเรากางวงเวียนมาเนาะกางวงเวียนมาปั๊บเนี่ยกางวงเวียนมาเนี่ยขนาดของ สัมประสิทธิ์การสะท้อนเนี่ยมันเท่ากันทั้งสองด้านแต่เส้นเนี้ย กับเส้นเนี้ย มันเท่ากัน นะครับ ความยาวมันเท่ากันนะครับ เพียงแค่มุมเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง องศา จากจุดนี้มาถึงจุดนี้มัน เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าหก นะครับ แล้วก็มาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุด สี่สาม นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่สาม เจ็ด แปดเก้า โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่สาม นะครับ เราก็จะได้ tau in นะครับ เราจะได้ tau in ที่จุดนี้ เราก็อ่าน tau in tau in อยู่ที่อะไรครับ เส้น R เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เส้น R เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ R อ่านได้เส้นวงกลม ศูนย์จุดสาม แล้วก็ J อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้าสาม นะครับ เราก็จะได้อะไรครับ เราจะได้ค่า Z in อยู่ตรงนี้ Z in คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ นะครับ Z in คือจุดนี้นะครับ โอเค อ่า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ลบ J ศูนย์จุดห้าสาม จากนั้นนะครับ เราก็จะเปลี่ยนค่ากลับ เราก็จะเปลี่ยนค่ากลับก็คือคูณด้วย ห้าสิบ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดสาม คูณด้วย ห้าสิบ ก็เป็น สิบห้า ศูนย์จุดห้าสาม คูณด้วย ห้าสิบ ก็เป็นอะไรครับ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้น Z in ก็คือ สิบห้า ลบ J ยี่สิบหกจุดห้า โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีการแปลงค่ากลับนะครับ วิธีการหาค่า input impedance ด้วยแผนภาพสมิธชาร์ต นะครับ ด้วยแผนภาพสมิธชาร์ต โอเคไหมครับ นะอ้าว ลองดู มีใครสงสัยตรงไหนครับ อาจจะสงสัยตรงนี้ใช่ไหมเอ่ยสองเบต้าดีนี่มายังไง ก็บอกแล้วครับว่าหมุนไปด้วยความเท่าเอ่อความ ความยาวเท่ากับสองเท่านะครับ ความยาวเท่ากับสองเท่า เพราะนั้น D คืออะไรครับ D คือความยาว ใช่ไหมครับ D คือความยาว ความยาวที่กำหนดมาให้คือสองเซนติเมตร นะครับ ความยาวที่กำหนดมาให้คือสองเซนติเมตร นะครับ แต่เราต้องแปลงตรงนี้ให้เป็นอะไรครับ ให้เป็นหน่วยเป็นเมตรก่อน นะครับ ให้มีหน่วยเป็นเมตรก่อน แล้วก็คูณด้วยกับเบต้า D เบต้า D ก็คือเบต้าคือสองพายส่วนด้วยแลมดา นะครับ D ก็คือมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่ในสองเซนติเมตรเนี่ยแปลงเป็นแลมดามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เราก็แปลงออกมาโอเคนะครับอ้าว เราก็คูณเข้าไปกับสองนะครับ ก็มีค่าเท่ากับสองคูณกับเก้าสิบหก โอเคนะ นะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ เราเรามาดูวิธีการ นะฮะ การหาอัตราส่วนคลื่นนิ่ง Voltage Standing Wave Ratio นะครับ การหาอัตราส่วนคลื่นนิ่ง จากนะครับ นิยามของ เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ นิยามของ เอส ดับเบิลยู อาร์ ที่ย่านที่ผ่านมานะครับ เราสามารถหาค่าอัตราส่วนคลื่นนิ่งที่ความยาว D นะครับ ที่ความยาว D เราเขียนเป็นสมการได้ก็คือว่า เอส ดับเบิลยู อาร์ ที่ความยาว D เท่ากับ หนึ่ง บวก absolute tau D หารด้วย หนึ่ง ลบ absolute tau D นะครับ เมื่อ tau D มีค่าเท่ากับ tau ศูนย์คูณอยู่กับ e ยกกำลังอะไรครับ ลบ j สอง beta d นะครับ เพราะนั้นค่า tau นะครับ tau d เนี่ยก็คือ เอส ดับเบิลยู อาร์ ลบหนึ่งหารด้วย เอส ดับเบิลยู อาร์ บวกหนึ่งก็แทนค่าเข้าไปนะครับ แล้วก็ย้อนกลับคืนมานะครับคำนวณย้อนกลับคืนมาหา tau d แค่นั้นเองนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ เอส ดับเบิลยู อาร์ ลบหนึ่งหารด้วย เอส อาร์ บวกหนึ่งนะครับ ฟอร์มนี้เป็นสัมประสิทธิ์การสะท้อนที่ใช้แสดงค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ เป็นวงกลมนะครับ ใช้แสดงค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ เป็นวงกลมในแผนภาพสมิธด้วยเงื่อนไขการ match นะครับ ด้วยเงื่อนไขการ match tau d มีค่าเท่ากับศูนย์หรือ เอส ดับเบิลยู อาร์ มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ เอส ดับเบิลยู อาร์ มีค่าเท่ากับหนึ่งที่จุดเริ่มต้นนะครับ ที่จุดเริ่มต้นโอเค จากจากสมการที่ สามจุดหนึ่งสอง คือสมการเนี้ยนะครับ คือสมการเนี้ย สามจุดหนึ่งสอง เนี่ยมีลักษณะเหมือนที่ปรากฏนะครับ สมการหาค่า impedance นะครับ การหาค่า impedance เมื่อกำหนดค่าสัมประสิทธิ์การสะท้อนมาให้ นั่นคือ แซด ดี เนี่ย Z ที่ความยาว D นะครับ ความหมายคือ Z ที่ความยาว D มีค่าเท่ากับ แซด ศูนย์ คูณอยู่กับ หนึ่ง บวก tau d หารด้วย หนึ่ง ลบ tau d โอเคนะครับทำนองเดียวกันนะครับ เมื่อ absolute tau d น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง แล้ว ค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ จะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง โดยจากแผนภาพสมิธค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ หาค่าได้จากรัศมีของวงกลมขนาดขนาดของเขานะครับ ขนาด tau d ตัดกับแกนจำนวนจริง ตัดกับแกนจำนวนจริงทางด้านขวามือ ทางด้านขวามือของ Smith chart นะครับ ตัดกับแกนจำนวนจริงทางด้านขวามือของทาง Smith chart ทางด้านขวามือทาง Smith chart ก็เป็นอย่างนี้นะครับ Smith chart จุดตรงนี้นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้น ฝั่งนี้คือฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งขวามือนะครับ นี่คือ เอส ดับเบิลยู อาร์ ที่อยู่ด้านนี้ โอเคนะครับนะฮะจุดนี้คือจุดเริ่มต้น origin นะครับอันนี้ก็คือ เอส ดับเบิลยู อาร์ ของเขานะครับอ้าว ทีนี้ วิธีการนะครับตัวอย่างวิธีการคือเมื่อกำหนดค่าโหลดอิมพีแดนซ์ต่อไปนี้ให้นะครับ แซด แอล เท่ากับ ห้าสิบ โอห์ม ข้อ B แซด แอล เท่ากับ สี่สิบแปดจุดห้า โอห์ม ข้อ C แซด แอล เท่ากับ เจ็ดสิบห้า บวก J ยี่สิบห้า ข้อ D แซด แอล เท่ากับ สิบ ลบ J ห้า ในที่นี้เนี่ย แซด โอ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ เขาให้หาสัมประสิทธิ์การสะท้อนกลับ แล้วก็วงกลม เอส ดับเบิลยู อาร์ แล้วก็ค่าอัตราการสูญเสียย้อนกลับ เราก็คำนวณเลยครับคำนวณตามสูตรเนี่ยแหละครับ สามจุดสองหนึ่งสอง นะครับ หาค่า แซด แอล แซด แอล มีค่าเท่ากับ หนึ่ง แซด แอล มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด อันนี้คือ แซด แอล ที่ทำการ normalize เมื่อคุณทำการ normalize เสร็จแล้วปั๊บคุณก็เอามาทำการคูณ นะครับ คุณก็มาคูณ คูณด้วยอะไรอ่ะ คูณด้วย พวกนี้นะครับ หาค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ หาค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพอดีนะครับ หาค่าต่างๆ เราก็จะได้ค่า แซด แอล ทอ แซด โอ นะครับ Z I T นะครับ แล้วก็ อาร์ แอล return loss นะครับ แล้วก็ เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ จากนั้นเราก็มาทำการ plot plot อยู่ใน นะครับ plot อยู่ใน Smith chart นะครับ plot ใน Smith chart เนี่ยนะครับ แล้วคุณก็ลากขนาดของมันลงมา ตัดกับแกนของมันตรงไหน ตรงนั้นคือค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ นะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย ตัดที่หนึ่งเนี่ยก็คือ เอส ดับเบิลยู อาร์ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ อย่างตรงเนี้ยคุณพลอต ศูนย์จุดสอง ลบ J ศูนย์จุดหนึ่ง คุณลากวงกลมตัดมาก็คือ เอส ดับเบิลยู อาร์ มีค่าเท่ากับ ห้าจุดห้า นะครับ อันนี้ก็ขึ้น อ่านี่ก็วิธีการนะครับ วิธีการ หาค่า เอส ดับเบิลยู อาร์ โอเคนะครับ ดูไม่ยากไปนะครับ ทีนี้ การแปลงเงื่อนไขอื่นๆนะครับ การแปลงเงื่อนไขอื่น อ่าลองอ่านดูนะครับ ในการหมุนค่า normalize impedance ของสายส่ง รอบวงกลม Smith chart จะควบคุมระยะทางการหมุนด้วยความยาวของสายส่ง หรือคำนวณจากความถี่ การใช้งาน นะครับ ตามระดับทั้ง inductive impedance นะครับ ก็คือครึ่งด้านบน ครึ่งระนาบด้านบน นะครับ ครึ่งระนาบด้านบนตรงนี้ของ Smith chart ตรงนี้มันจะเป็น inductive ข้างล่างจะเป็น capacitive นะครับ จะเป็น capa ข้างล่างจะเป็น capacitive นะครับ เพราะว่าข้างบนนี่จะคือบวก J ข้างล่างนี่จะเป็นลบ J จำได้ไหมครับ นะส่วนแกนนี้คือแกน R อันนี้คือบวก J ข้างล่างนี่คือลบ J โอเคเนาะ นะครับ เราสามารถหาค่าความยาวของสายส่ง แล้วก็เงื่อนไขต่างๆของการต่อที่สายส่งและความถี่การใช้งาน ซึ่งพารามิเตอร์เป็นวงจร lumped circuit นะครับ ซึ่งพารามิเตอร์ของวงจร lump มีค่าใกล้เคียงกับวิธีการคำนวณ นะครับ จากการวิเคราะห์นะครับ วงจรกระจาย นะครับ จากการวิเคราะห์วงจรกระจายหรือ distributed circuit เนี่ย ในกรณีเปิดวงจร และลัดวงจรปลายสาย นะครับ จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เราจะมาทำการศึกษาดูพฤติกรรมของค่า inductive แล้วก็ capacitive ตรงนี้จะเป็นพื้นฐานว่าในการที่จะทำออกแบบวงจร matching นะครับ ออกแบบวงจร matching โดยใช้สายส่ง นะครับ โดยใช้สายส่งที่เรียกว่า stub เนี่ย นะครับ เอามาออกแบบวงจร matching ได้ยังไง ถ้าไม่น่าเชื่อ คือคือ คือคุณคือคุณมี transmission line อยู่ transmission line ก็คือสายส่ง แต่คุณตัดสายส่ง มาด้วยความยาวเท่านี้ แล้วบอกว่ามันเป็น L ตัดมาความยาวเท่านี้ แล้วบอกว่ามันเป็น C นึกออกไหมครับ แล้วเอาไปต่อกับสายส่ง แล้วก็บอกว่าวงจรนี้มัน match ละ ทั้งทั้งที่มองดูเอามันก็สายสายทองแดงทั้งสิ้นเลยนะครับ สายทองแดงทั้งหมดเลย แต่เฮ้ยมัน match ได้ยังไง อันนี้คือพฤติกรรมนะครับ คือพฤติกรรมของวงจร ของ transmission line ซึ่งมันทำงานที่ความถี่ในความถี่หนึ่งแล้ว มันจะแสดงสถานะของตัวเองเนี่ยเป็น L เป็น C นะครับ เอาเราดูมาดูประเด็นแรกกัน นะครับ การแปลงกรณีที่เปิดวงจร ในกรณีที่นะครับ ในกรณีที่ เป็นเฉพาะ inductive หรือ capacitive impedance เราก็จะได้วงจรวงกลม R เท่ากับศูนย์ นึกออกไหมครับ ในกรณีที่เป็นเฉพาะ inductive หรือ capacitive impedance เราก็จะได้ R เท่ากับศูนย์ ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือว่าใน ในกรณีที่มันเปิดวงจรเนี่ยนะครับ เราพิจารณาเฉพาะที่เป็นในกรณีที่เป็น inductive ถ้าเป็น inductive ก็คือไม่มี resistive อยู่เลย มีเฉพาะ inductive ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างสมมติผมสมมุติว่า แซด แอล เท่ากับ นะครับ แซด แอล เท่ากับลบ J ห้าสิบ แสดงว่า L ตัวเนี้ยนะครับ มันก็คือ C ไม่ใช่ แอล แอล ความหมายที่คือโหลดนะครับ โหลดตัวนี้ก็คือ C นึกออกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นลบ J ห้าสิบ แต่ถ้าผมบอกว่า แซด แอล ตัวนี้มีค่าเท่ากับ J ห้าสิบ แสดงว่าโหลดตรงนี้คืออะไรครับ โหลดตัวนี้คือ L โอเคไหมนะครับโหลดตรงนี้คือ L นะครับ ไม่มี R เลย แต่ถ้าเกิดว่า Z L มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ บวกกับ J ห้าสิบ ความหมายนี้คือมี R หนึ่งตัว แล้วก็มี L หนึ่งตัว โอเคป่ะนะครับ วิธีการเป็นอย่างนี้นะอ้าวในกรณีที่เป็นเฉพาะ inductive หรือ capacitive impedance เราจะใช้วงกลม R เท่ากับ ศูนย์ ในการดำเนินการนะครับ เราจะใช้ R เท่ากับ ศูนย์ ในการดำเนินการ คราวนี้โดยจุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะอยู่ทางขวามือ จุดเริ่มต้นของเขาจะอยู่ทางขวามือ นั่นคือทอศูนย์เท่ากับหนึ่งแล้วหมุนไปทางแหล่งกำเนิด toward to generator toward the generator นะครับ แล้วหมุนไปทางขวามือนะครับต้องโทษทีแล้วหมุนไปทางแหล่งกำเนิดนะครับ ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกาจำได้ไหมครับ รูปนี้ที่อาจารย์เคยบอกนะครับ transmission line เอ้ย transmission อยู่นี้ขึ้นมานี่คือ toward generator นะครับ จุดเริ่มต้นมันอยู่จุดนี้นะครับ จุดเริ่มต้นอยู่จุดนี้ขวามือนะครับ แล้วเราก็จะหมุนมาทางนี้ฟ้าหมุนตามเข็มนาฬิกานะฮะอ้าวเมื่อเป็น capacitive impedance นั่นคือลบ J X C จะพิจารณาจาก หนึ่ง ส่วน J omega C คูณอยู่กับ หนึ่ง ส่วน Z O ซึ่งมีค่าเท่ากับ Z E นะครับ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับลบ J cos นะครับ cos นี่คือส่วนกลับของ tan นะครับ cos beta d หนึ่งนะครับ ให้เป็นสมการที่ สามจุดหนึ่งห้า เมื่อเทียบกับสมการที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ ก็คือก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีความยาว d พบว่า ดี หนึ่ง เนี่ยมีมีค่ากับ หนึ่ง ส่วนเบต้าคูณอยู่กับ cos arc cos นะครับ คูณในวงเล็บ หนึ่ง ส่วนโอเมก้า c c z ศูนย์บวกกับ n pi เมื่อ n มีค่าเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยซึ่งมีค่าคาบเกิดเป็นคาบซ้ำๆนะครับ เกิดเป็นคาบซ้ำๆของฟังก์ชัน cotangent นะครับ cotangent ก็คือ cos นั่นเองนะครับขณะเดียวกันเมื่อ inductive นะครับเป็น J L ก็พิจารณาได้เงื่อนไขจากเงื่อนไขเดิมเหมือนเดิมนะครับ J omega L คูณอยู่กับ Z O คล้ายๆกันนี่ครับหนึ่งส่วน J omega C แต่พอเป็น L ก็กลายเป็น J omega L นะครับคูณอยู่กับหนึ่งส่วน Z O มีค่าเท่ากับ Z In เท่ากับลบ J cos beta D สองนะครับ beta D สองนะซึ่งนะครับเราจะได้ D สองเท่ากับหนึ่งส่วน beta D นะครับคูณอยู่กับ pi arc cos omega L ส่วนด้วย Z O บวกกับ n pi สมการเหมือนเหมือนกันครับ สมการเหมือนเหมือนกันนะฮะอ้าวเรามาดูตัวอย่างสิเอาดูตัวอย่าง จากตัวอย่างที่ สามจุดห้า สายส่งปลายเปิดนะครับ สายส่งปลายเปิด ห้าสิบ โอห์มใช้งานที่ความถี่สามกิกะเฮิรตซ์และมีค่าความเร็วเฟส เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์มี phase velocity เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของความเร็วแสง ให้หาความยาวของสายที่ทำให้ได้ค่า capacitor สอง พี เอฟ เขาถามว่า นะโอเคและ inductor ห้าจุดสาม นาโนเฮนรี่ โดยคำนวณจากความสัมพันธ์ของสมการที่ สามจุดหนึ่งหก แล้วก็ สามจุดหนึ่งแปด คือสองสมการเนี่ยครับที่เอาไปใช้งาน นะครับโดยใช้แผนภาพสมิธ อันนี้ก็คือเขาเขาให้เราตัดสายเขาให้เราคำนวณว่าเราจะตัดสายความยาวเท่าไหร่ ตัดสายความยาวเท่าไหร่ที่จะให้ได้ สายนั้นมีคุณสมบัติเป็น C ตัดสายความยาวเท่าไหร่ที่จะทำให้สายนั้นมีคุณสมบัติเป็น L โอเคไหมครับอันนี้คือเป้าหมายของเขา เขาก็กำหนดมาให้ว่าสายส่งปลายเปิดมีค่า อิมพีแดนซ์ ห้าสิบโอห์มก็คือ แซด โอ เนี่ยครับห้าสิบโอห์ม แล้วก็มีค่าความเร็วเฟส เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง นะครับอ้าว ดังนั้นเราก็เริ่มเลยครับคำนวณครับ จากความเร็วของเฟสจากค่าความเร็วเฟสและค่าคงตัวของการเดินทางก็คือเบต้าเท่ากับ สอง พาย เอฟ ส่วนด้วย V เฟส V เฟสก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่ นะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เท่าของความเร็วแสง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสง ของความเร็วแสงก็คือคูณด้วย สี่ เข้าใจนะครับของก็คือคูณ คูณด้วยความเร็วแสงก็คือ สี่ ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด ก็คืออะไรครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ อ่า แล้วก็เบต้าเท่ากับ สอง พาย เอฟ นะครับเบต้าเท่ากับ สอง พาย เอฟ คูณหารด้วยความเร็วเฟสมีค่าเท่ากับอะไรครับ แปดสิบแปด นะครับ แปดสิบแปด M นะครับ M ลบหนึ่งมีความหมายคืออะไรครับ M ลบหนึ่งมีความหมายคืออะไร อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูต่อไปก่อนทีนี้เราก็แทนค่านะครับในสมการที่ สามจุดหนึ่งหก และ สามจุดหนึ่งแปด เราจะได้ค่าความจุที่ สอง พี เอฟ เนี่ย ด้วยสายส่งปลายเปิดที่มีความยาว ดี หนึ่ง เท่ากับอะไรครับ สิบสามจุดสองเจ็ด บวก N สามสิบแปดจุดห้า มิลลิเมตร นะครับแล้วก็ค่าความเหนี่ยวนำ ห้าจุดสาม N นาโนเฮนรี่เมื่อ ดี สอง เท่ากับอะไรครับ ห้าสิบสอง นะครับเมื่อ ดี สอง มีค่าเท่ากับ ห้าสิบสอง จุดแปดหนึ่ง นะครับบวกกับ สามสิบแปดจุดห้า มิลลิเมตร นะครับในการคำนวณที่ความถี่ เท่าไหร่เอ่ย สามจิกะเฮิรตซ์นะครับความถี่ใช้งานตัวนี้สามจิกะเฮิรตซ์ ค่า reactance ของความจุ สอง พี เอฟ มีค่า XC เท่ากับนะครับหนึ่งส่วนโอเมก้า C ก็คือ ยี่สิบหกจุดห้า แล้วมีค่า normalized impedance แซด ซี เท่ากับลบ J ศูนย์จุดห้าสาม จากแผน Smith chart เราสรุปได้ว่านะครับ วิธีการเขาทำไง วิธีการเขาก็คือเขาไปคำนวณ ดี หนึ่ง ดี สอง จากสูตรเนี้ยครับอันนี้คือสูตร ดี สอง นะครับ L แล้วก็ ดี หนึ่ง ก็คือสูตรนี้นะครับ ดี หนึ่ง ก็คือสูตรนี้นี่ ดี หนึ่ง นะครับนี่สูตร ดี หนึ่ง นะครับไปคำนวณ พอคำนวณได้ปั๊บนะครับ พอคำนวณได้ปั๊บเขาก็มาหาค่า XC XC ได้เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบหกจุดห้า เอา XC มาทำการ normalize ด้วย ห้าสิบโอห์มนะครับ เราก็จะได้ยี่ ศูนย์จุดห้าสาม เราก็พอตอะไรครับ ศูนย์จุดห้าสาม ลงไปในนี้ นี่คือ XC ศูนย์จุดห้าสาม พอตออกมาจุดนี้นะครับพอตออกมาจุดนี้ โอเคไหมครับพอตออกมาจุดนี้ จากนั้นนะครับ จากนั้น จากนั้นนะครับ เราก็ลากเส้น ตรงนี้เนาะปื๊ดผ่านจุดนี้ตัดเข้ามา ลากเส้นตรงมาเลยนะ ลากเส้นตรงมาเลย จากจุดหนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยลากผ่านจุด XC ศูนย์จุดห้าสาม ตรงนี้มา แล้วเราก็อ่านค่านะครับ จากทเท่ากับหนึ่งตรงนี้อ่านลงมาตามเข็มนาฬิกาเข้าใจไหมครับพอถึงจุดแรกปั๊บเนี่ยมันเป็น C นะครับ อ่านความยาวเขาว่าได้กับเท่าไหร่ มันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง แลมดานั่นคือคุณตัดสายความยาว ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง แลมดาเราไปแปลงต่อนะครับว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง แลมดามีความยาวกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตรก็ว่าไป ไปคำนวณต่อได้ โอเค จากนั้นตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเนี่ยเราก็คำนวณความยาวนะครับ มีความยาวประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสอง ของความยาวคลื่นนะครับ จากนั้นโอเคเขาคำนวณต่อได้สายส่ง ดี หนึ่ง เนี่ยมีความยาว สิบสามจุดสองสี่ แลมดาเท่ากับ V phase นะครับแลมดาเท่ากับ V phase ส่วนด้วย F นะครับนะครับ ซึ่งความยาวของสายส่งมีค่าเท่ากับ สิบสามจุดสองสี่ มิลลิเมตรนะฮะซึ่งมีค่าใกล้เคียงที่ความคำนวณก็คือ สิบสามจุดสองเจ็ด นะครับห่างกันนิดเดียวเองจากนั้นหาค่า admittance admittance เท่ากับ Z เจ สอง นะครับ ZL เท่ากับ เจ สอง เจ สอง เนี่ยคุณก็มาพอตเลยครับ มาพอตตรงนี้เลย ตรงนี้คือ XL J XL เท่ากับสองพอตได้ตรงนี้ จากนั้นเราก็ลากเส้นจากนี้ไปปื๊ดเข้าใจไหมครับ แล้วเราก็ลากลงมาปื๊ดถึงตรงนี้คือ ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหมใช่ แล้วก็บวกต่อปื๊ดมาถึงจุดนี้ ได้กับเท่าไหร่ แล้วก็เป็นความยาว นั่นคือตัดสายความยาว เท่าไหร่เท่านี้ นะครับ ตัดสายความยาวเท่ากับตัวนี้ ความยาว ศูนย์จุดสี่หกสองหก ของความยาวคลื่นก็คือ ศูนย์จุดสี่สองหก แลมบ์ดา นะครับ จากนั้นเราก็คำนวณกลับคืน เราก็จะได้ว่า ดี สอง เนี่ยตัดสายที่ความยาว สามสิบแปด มิลลิเมตร โอเคไหมครับ ตัดสาย ดี สอง ที่ความยาว สามสิบแปด มิลลิเมตร เราก็จะได้ค่า เราจะเราก็จะได้ L ตัวหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ L ตัวหนึ่ง แต่เราตัดออกมาเป็นสายไฟนะครับ ตัดออกมาเป็นสายส่งนะครับ แต่สายส่งนั้นมันมีคุณสมบัติเป็น L โอเคนะครับ อ่าทีนี้เมื่อกี้เป็นกรณีเปิดวงจร คราวนี้เป็นกรณีลัดวงจร ก็หาทำนองเดียวกัน แล้วก็หาที่เป็น ดี หนึ่ง ความยาวของ ดี หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ ความยาวของ ดี สอง เท่ากับเท่าไหร่ โอเคนะครับ จากนั้นเราก็มา คำนวณหาค่า นะครับ มาคำนวณหาค่า ถ้าเป็นแบบลัดวงจร นะครับ ถ้าเป็นแบบลัดวงจร จุดเริ่มต้นจะอยู่ทางซ้ายมือ โอเคไหมครับ จุดเริ่มต้นอยู่ทางซ้ายมือ อย่างนี้ของ L ใช่ไหมครับ L L อยู่ที่นี่ เราก็วัดจากนี่มานี่นะครับ ถ้าเป็น C นะครับ ถ้าเป็น C นะครับ ถ้าเป็น C เป็น C ก็จากนี่เลื่อนมานี่ยาวเลย เห็นไหมฮะ อันนี้คือวิธีการ ที่จุดเริ่มต้นนี่คือ short circuit ถ้าเป็นด้านนี้คือ open circuit จำได้ไหมครับ จุดเริ่มต้นนี้มานี่คือ open circuit แต่ตรงนี้มาก็คือ short circuit โอเคไหมครับ นะ อ้าว อันนี้เป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ เป็นอีกหนึ่งหัวข้อในการแปลงค่า impedance นะครับ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปจะเป็นการแปลงค่า admittance อ้าวครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อน